สวัสดีครับ วันนี้พบผม First นะครับในรายการ The Peak Review ครับวันนี้ครับเรามาในรายการนะครับรีวิวขี้อวดนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับเจ้าตัว Peak Design Slide ครับซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าครับสิ่งที่มันพิเศษมากๆเลยครับก็คือจะมีโลโก้ GMaster ตัวนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับต่างจากตัวปกติยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับก่อนที่เราจะไปดูของจริงนะครับเรามาดูกันที่สเปคนะครับของเจ้าตัว Peak Design Slide ตัวนี้กันก่อนนะครับเจ้าตัว Peak Design Slide ตัวนี้นะครับมันเรานะครับสามารถใช้กับกล้องอะไรก็ได้นะครับเพราะว่า ทาง Peak Design นะครับจะมีตัวห้อยตัวนี้นะครับมาให้ทำให้เราสามารถนะครับใช้งานนะครับได้อย่างง่ายๆเลย โดยทาง Peak Design นะครับได้เคลมว่าเจ้าตัวหูตรงนี้นะครับมันสามารถรับน้ำหนักนะครับได้สูงสุดถึง เก้าสิบ กิโลเลยทีเดียว ซึ่งมันแปลว่าคุณสามารถใส่กับกล้องอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถห้อยไปได้เลย โดยคุณนะครับไม่ต้องระวังมากนักนะครับ เวลาคุณห้อยกับเจ้าตัว Peak Design Slide ครับ แล้วก็ตัวที่รองบ่าตัวนี้นะครับ มันก็จะดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันสามารถนะครับรับกับบ่าเรานะครับ ได้ค่อนข้างจะดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับตรงนี้เนาะ เราสามารถปรับนะครับขนาดนะครับของสายได้ว่าอยากให้มันยาวสั้นเท่าไหร่ครับ เราสามารถปรับได้เลย วัสดุนะครับของเจ้าตัว Peak Design Slide ตัวนี้นะครับ ก็จะมี feel นะครับเป็นแบบผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกแบบไนลอนอะไรพวกนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับ เจ้าตัว Slide Lite นะครับ ตัวเก่าที่ผมใช้งานอยู่นะครับดูผมขึ้นรูปให้ดูนะปริ้ง นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความทนทานนะครับ ตัวสายตัวเก่าที่ผมใช้ตัว Slide Lite ก็ใช้มาแบบประมาณ สามสี่ ปีนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาและคิดว่าตัวนี้นะครับ ก็น่าจะมีเวลาการใช้งานนะครับที่ไม่ได้ต่างกันครับ ซึ่งสิ่งที่พิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น GMaster นะครับ ซึ่งตัว GMaster ตัวนี้สิ่งที่ผมอยากอวดเลยก็คือมันเฉพาะคนที่ซื้อเลนส์ตัว GMaster นะครับช่วงนี้เขากำหนดนะครับแล้วก็ตามช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับถึงจะมาพร้อมกับ Peak Design ตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับโลโก้ GMaster นั่นเองครับสุดท้ายนะครับด้านสเปคนะครับที่ผมอยากจะพูดครับก็คือเจ้าตัว Peak Design ตัวนี้นะครับมีให้เลือกสี่สีครับสีแรกก็คือสีนี้เลยครับก็คือสีดำนะครับสีที่สองนะครับก็คือ Ash นะครับสีที่สามก็คือ Midnight นะครับก็จะมีความน้ำงงน้ำเงินนิดๆเล็กน้อยนะครับส่วนสีที่สี่นะครับก็คือสี Sage นะครับก็มันจะมีความอมเขียวนะครับพอสมควรเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องนะครับเจ้าตัว Peak Design Slide ตัวนี้ให้ทุกคนนะครับได้ชมกันครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องนะครับเจ้าตัวนี้กัน ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปครับมันเป็นตัวพิเศษนะครับมันจะเขียนว่า promotion good นะครับ not for sale นะครับก็คือมันไม่ได้มีไว้ขาย แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างที่บอกไปนะครับมีอย่างเดียวก็คือเจ้าตัวโลโก้ GMaster ตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นี่นี่แกะกล่องยังไงวะ บอกผมด้วยโอเคได้ละ นี่นะครับเราก็ดึงออกมาอึ๊บนี่นี่ก็คือสาย Peak Design นะครับที่เป็นของตัว GMaster ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปหลายครั้งแล้ว มันเหมือนกับตัวปกติเลยแค่มีตัวโลโก้ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานผมใช้งานให้ดูนะครับในภายหลังเนาะก็ตัวนี้นะครับมันจะมีตัว ตัวล็อกนะครับที่เกี่ยวกับเจ้าตัวกล้องมาให้ ซึ่งเท่าที่ผมลองนะครับ ถ้าเป็นกล้องโซนี่นะครับที่เป็นเปลี่ยนเลนส์ได้ทั้งหมดนะครับ มันสามารถใช้งานได้ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นกล้องนะครับที่ใส่ของกล้องนะครับที่มันเล็กๆหน่อยเช่น ฟูจิฟิล์ม เอ็กซ์ ร้อย วี นะครับ เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า นะครับ หรือว่าแบบที่มันเล็กๆจริงๆครับ หรืออย่างพวก อาร์ เอ็กซ์ ร้อยก็ด้วย เรานะครับไม่สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ซึ่งก่อนที่เรานะครับจะไปดูสายกันแบบเต็มๆนะครับ เรามาดูอุปกรณ์อีกนิดนึงนะครับ ที่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ หลายคนนะครับอาจจะงงว่าเฮ้ยตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันเอาไว้แบบเสียบตรงข้างใต้กล้องนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานนะครับ มันก็เอาไว้หนีบนะครับกับเจ้าตัวอันนี้ ซึ่งมันเป็นดีไซน์นะครับของแต่ละคนว่าคนนั้นนะครับชอบเอาตัวห่วงตัวนี้ไว้ตรงไหนเนาะ แล้วก็ สำหรับคนที่ใช้งานนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวตัวไขควงนะครับ มาให้แล้วก็สามารถหมุนนะครับเจ้าตัวหกเหลี่ยมนะครับ เข้าไปได้เลย แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมจะชอบใช้เจ้าตัวข้างๆมากกว่านะครับ นี่ แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆนะครับ ต้องบอกว่ามันง่ายมากๆนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปนะครับได้เลย นี่นะครับ ล็อกแค่นี้ เราก็เสียบอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเหวี่ยงแบบสบายๆได้เลยครับ มันไม่มีปัญหานะครับในการใช้งาน เพราะผมใช้มาค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวล นี่ เวลาผมใช้กล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้อยไว้แล้วก็ เออดึงขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ในการใช้งาน ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็บางทีใช่ไหมครับ เวลาเราต้องการถ่ายแบบอะไรจริงจังเล็กๆน้อยๆเนอะเราเรารู้สึกนะครับว่ามันเกะกะนะครับ หรือบางทีเราวางไว้บนขาตั้งนะครับ แล้วก็เรานะครับก็สามารถถอดออกนะครับได้อย่างง่ายดายครับ ไม่เหมือนตัวสายตัวอื่นๆนะครับ ก็อันนี้ครับก็จะเป็นข้อดีนะครับของเจ้าตัว Peak Design นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับ แล้วก็รีวิวขี้อวดนะครับ เจ้าตัว Peak Design นะครับ ตัวนี้ตัวสไลด์นะครับ ที่มีโลโก้นะครับ GMaster มาด้วยสำหรับวันนี้ครับก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ